สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มีให้กันมาตลอดบางคนถึงกระทั่งบอกมาว่าช่วยป้าเขาดูหน่อยสงสารก็เป็นพระคุณค่ะ วันนี้เรามาตามกันต่อนะคะเรื่องราวความเข้มข้นของดราม่ากกอกการละครตอนนี้เรื่องเปลี่ยนไปมากมายนะคะใครที่ติดตามมาสองปีนะคะสองปีเลยวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ครบสองปีวันนี้เป็นวันที่สิบสองก็สองปีแห่งการข่าวนะคะที่มีการสูญเสียน้องชมพู่ไปณบ้านกกอกนะคะวันนี้มีข่าวมาอีกแล้วค่ะว่า น้องวีอูดนะคะซึ่งเคยอยู่เคียงข้างฝั่งลุงพลได้ประกาศว่าจะขอย้ายข้างหากมีคนจ้างว่าซ่านขนาดนั้นเลยนะคะน้องน้องคะเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะถ้าน้องผิดหวังจากการทำคอนเทนต์ณตรงนั้นกลับบ้านไปไม่ต้องผิดหวังค่ะน้องไม่ต้องไปรับจ้างใครให้เสียศักดิ์ศรีหรือว่าแค่ทำคอนเทนต์เรียกทัวร์ลงก็แล้วแต่ค่ะแต่การทำคอนเทนต์แบบนี้มันก็คือความรับผิดชอบอย่างหนึ่งของเราใช่ไหมคะทุกการเลือกทุกการตัดสินใจนะคะเราเลือก สิ่งที่เราต้องรู้ว่าหลังการเลือกทุกการเลือกทุกเส้นทางมีความรับผิดชอบรออยู่ค่ะน้อง นะคะถ้าน้องคิดว่ายังไม่อยากเลือกและขอเลือกความเป็นตัวของตัวเอง อยากแนะนำให้น้องไปขายลูกชิ้นที่ชายหาดบางแสนดีกว่าค่ะลูกค้ายังอยู่เห็นไหมคะยังมีชุมชนน่าสนใจมีชายหาดมีเส้นทางให้น้องเดินต่อค่ะไม่ว่าเส้นทางนี้จะเล็กหรือใหญ่แต่เราเดินด้วยตัวเองเราก็ภูมิใจจริงไหมคะอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าเราเลือกทางนี้แล้ว มีความรับผิดชอบรออยู่นั่นคือเราลำบากใช่ค่ะมันคงไม่ได้รวยข้ามวันข้ามคืนนะคะเหมือนที่ว่ารับจ้างด่าเหมือนบางคนนะคะแต่ก็เป็นความภูมิใจจริงไหมคะน้องหลายครั้งหลายหนที่คนเราเนี่ยตัดสินใจเลือกกระทำบางสิ่งบางอย่างแล้วบอกว่าไม่มีทางเลือกซึ่งนั่นไม่ใช่ความจริงเลยค่ะท่านผู้ชมทุกทางเลือกมีความรับผิดชอบรออยู่ค่ะท่านผู้ชมยกตัวอย่างเช่น หากท่านเลือกพรรคการเมืองเลือกสสเลือกนักปกครองคนใดคนหนึ่งด้วยหวังว่า เขาจะทำบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากให้เขาทำแต่ถ้าเขาไม่ทำอย่างที่ เราต้องการ สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบในทางเลือกของเราก็คือ เราต้องอดทน เรารอต่อจนกว่าจะมีการเลือกใหม่เราก็เลือกสิ่งที่เราอยากเลือกอีกครั้งถ้าไม่ได้รับผิดชอบต่อค่ะคืออดทนเพราะว่าเราเลือกเองใช่ไหมคะไม่มีไม่มีใครบังคับหรือถ้ามีการบังคับโดยการจ้างเลือกเขาเรียกที่ว่าซื้อเสียงขายเสียงเนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราเลือกจริงไหมคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ